When I was just a little baby boy, my mama used to tell me these crazy things. She used to tell me my daddy was an evil man. She used to tell me he hated me. But then I got a little bit older and I realized she was the crazy one. And there was nothing I could do or say to try to change it, 'cause that's just the way she was.
ようこそ。
日曜日、レッド。
สมบัติบุญงามอนงค์ NGO ไม่หนุ่มเท่าไหร่ แต่เขามีความฝันอันยาวไกล ต้องการเห็นประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันแสนงดงาม เขาใช้ความรู้จากการทำงาน NGO มาถึง 20 ปี ก่อตั้งโรงเรียนแกนนอน เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ กลุ่มวันอาทิตย์สีแดง และแกนนอนทีวี ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ซังสมบัติบุญงามอนงค์ใน วาตานาเบ้ซังกับโรงเรียนแกนนอน
我も行く心の命ずるままに。我も行くさらばすばるよ。
ตอนผู้ประกอบการประชาธิปไตย วาตานาเบ้ซังสมบัติบุญงามอนงค์เปิดโรงเรียนแกนนอนครั้งแรกที่ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าว ลูกศิษย์แกนนอนของเขารุ่นนี้ส่วนใหญ่เป็นคนเสื้อแดง ไม่เคยเป็น NGO มาก่อน เขาจะสามารถถอดบทเรียนจาก NGO มืออาชีพของเขาสอนลูกศิษย์ได้หรือไม่
คือช่วงหลังที่เราก็มีความคิดเรื่องอย่างเช่นวาทกรรมเรื่องแกนนอนอะไรทำนองนี้นะฮะ ผมเห็นว่าเราควรจะส่งเสริมให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ผู้ประกอบการประชาธิปไตย นะครับก็คือให้มีกลุ่มมีคนมีองค์กรที่จะ ทำกิจกรรมของตนเองเป็นกลุ่มเล็กๆการขยายในแนวลึกเนี่ยคือความลึกซึ้ง นะคือการคุณภาพ มันคือคุณภาพของคน ของมวลชนนะ อันนี้ไอการลงลึกเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการจัดการศึกษา การเรียนรู้ นะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องวิธีการอย่างนี้นะครับแต่ว่าเอาเป็นภาพกว้างๆว่าจะมีสี่หลักสูตร พอภาพสี่เนื้อหาเนี่ยมันจะไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า ผู้ประกอบการประชาธิปไตย
เมื่อวาตานาเบ้ซังพูดถึงผู้ประกอบการประชาธิปไตย ลูกศิษย์ของเขางงทั้งห้อง
ผู้ประกอบการประชาธิปไตย หรือที่ผมใช้คำก่อนหน้านี้คือสร้างเปลี่ยนมวลชนเป็นผู้ปฏิบัติงาน
อ้าววาตานาเบ้ซังทำไมใช้ศัพท์ NGO ลูกศิษย์จะเข้าใจไหมเนี่ย
ผู้ปฏิบัติงานก็คือคนอาสาสมัครหรือคนที่มาขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้นะครับแทนที่จะไปแป๊ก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 เท่านั้นนะครับ หนึ่งเปลี่ยนมวลชนเป็นผู้ปฏิบัติงานสองเนี่ยเปลี่ยน สภากาแฟ เป็นกลุ่มปฏิบัติการ คีย์มีอยู่แค่2เปลี่ยนนะครับสภากาแฟคืออะไรสภากาแฟก็คือ คนที่มารวมกลุ่มแล้วก็มาคุยกันนะ แสดงชอบมีสภาแบบนี้ตามซอยมีทุกซอยเลยไม่ใช่ไม่มีคุณค่านะ แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่ายกระดับ ยกระดับยกระดับขึ้นการมีสภากาแฟเนี่ยจะทำให้การยกระดับง่ายขึ้นอยู่ดีไปจับคนใหม่ขึ้นมานี่ยากนะยกขึ้นมาเป็นกลุ่มปฏิบัติการยากนะครับต้องยกขึ้นมาเป็นกลุ่มปฏิบัติการแต่การเป็นกลุ่มปฏิบัติการมันต่างกับสภากาแฟตรงที่ว่ามันมี Product ของตัวเอง มันมีปฏิบัติการของตัวเองอันนี้คือหัวใจดังนั้นข้อที่4เนื้อหาที่4จะเป็นเนื้อหาที่ช่วยทำให้ยกระดับจาก สภากาแฟไปเป็น กลุ่มปฏิบัติการ
แนวคิดของสมบัติบุญงามอนงค์ในการเปลี่ยนมวลชนเป็นผู้ปฏิบัติงาน คือการที่มวลชนรวมกลุ่มกันแล้วออกมาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเพิ่มพื้นที่ทางการเมือง หรือเป็นผู้ประกอบการประชาธิปไตยนั่นเอง
ก็คือให้มีกลุ่มมีคนมีองค์กรที่จะทำกิจกรรมของตนเองเป็นกลุ่มเล็กๆเหมือนเวลาเราไป ในสังคมก็จะมีผู้ประกอบการด้านต่างๆเช่นผู้ประกอบการด้าน เสื้อผ้าใช่ไหมฮะเรื่องอาหารด้านต่างๆเยอะแยะเลยแล้วในวงแต่ละวงการเนี่ยมันก็จะมีผู้ประกอบการขนาดไซส์ตั้งแต่ ไซส์ S เลยไซส์เล็กจิ๋วเลยนะครับยันแบบไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL XXL ว่ากันไปนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราจะสร้างตลาดประชาธิปไตยได้เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลาดมันใหญ่มากนะฮะหมายความว่าคนที่จะเป็นผู้ซื้อในตลาดประชาธิปไตยเนี่ยมันมีผู้ซื้ออยู่เนี่ยจำนวนมาก แต่ว่าเรามีผู้ประกอบการเพียง 3-4 รายที่เป็นบิ๊กจริงๆเลยนะไซส์ประเภท Double XXL อะไรทำนองเนี่ยพวกนี้เนี่ยมีไซส์อยู่มีไซส์ขนาดนี้อยู่ไม่กี่ไซส์แต่ขนาดไซส์ที่เป็นไซส์ขนาด S ไซส์ M อ่ะนะครับมันก็เหมือนพวก SME ในตลาดไซส์นี่ไม่มี มีแต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่นะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่า ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มทำเป็นผู้ประกอบการทั่วไป
ช่วงหน้าลูกศิษย์แกนนอนรุ่นที่1จะทำความรู้จักกันด้วยวิธีประหลาด
พี่ครับพี่ครับรู้จักแกนนอนไหมครับ
รู้จักครับ
สวัสดีครับน้องครับ รู้จักแกนอนไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ แกนอนก็คือนอนสู้ค่ะ แกนอนไม่ใช่แกนนั่งค่ะ แกนอนก็แปลว่าไม่ได้นั่งอ่ะ
แกนอนคืออะไรครับพี่
แกนนอนก็คือนอนเลย แกนนอนคือหนึ่ง คือแกนที่ไม่ได้อยู่ในแนวตั้ง แต่อยู่ในแนวนอน เมื่อแกนตั้งเจอกับแนวนอนแล้วเนี่ย
ครับผม
สามารถปล่อยแสงได้
ครับ
ปล่อยแสงอย่างนี้ปิ้ง
แกนอนหรืออุลตร้าแมนครับพี่
นั่นแหละ
แกนอนเหรอครับ นึกไม่ออกวะ
พี่รู้จักแกนอนไหมครับ
เป็นแกนที่นอนอยู่กับพื้น
อย่างนี้ป่ะครับ
พี่ครับ พี่รู้จักแกนอนไหมครับ
ไปตายซะ
แกนอน
แกนนอนคือ
แกนอนคืออะไรอะคะ
ก็
ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนกับเรา
我が名は豪気、うぬの誠なる一撃、見せてみよ。面白い相手に巡りよう。滅殺。
คือ เราไม่รู้ว่าคนที่มานี่เป็นใคร นะครับดังนั้นเนี่ย ผมมีเงื่อนไขว่าเราจะไม่พูดเรื่องอะไรที่มันเกินกว่า กฎหมาย นะครับแล้วก็ผมอยากจะทำงานอยู่ในพื้นที่เปิด หมายความว่าผมอยากจะคุยทุกเรื่องที่ผมคิดว่ามั่นใจคุยได้แล้วไม่มีความลับ นะครับขอให้ทุกคนพิจารณาเรื่องนี้เอาละวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเข้ากระบวนการผมจะขออนุญาตทดสอบความสามารถทาง ศิลปะ
วาตานาเบ้ซัง ศิลปะเกี่ยวอะไรกับประชาธิปไตย
เกมเล่นอย่างนี้นะครับ คือ เราจะ เราจะเริ่มจาก A นะครับ A จะสัมภาษณ์ B นะครับเดี๋ยวเพิ่งนะ A สัมภาษณ์ B นะครับ B ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยแล้วก็ตอบคำถาม นะครับมีหน้าที่ตอบคำถาม ส่วน A เนี่ยเวลาสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องจ้องตา ต้องจ้องตาจ้องหน้าจะจ้องจมูกจ้องปากจ้องอะไรก็ไปแต่ว่าให้จ้องหน้าเขานะครับพร้อมกับปากกานี่นะครับจดลงบนกระดาษ โจทย์มีอยู่ว่า เราจะต้องวาดรูป เพื่อนที่เราสัมภาษณ์อยู่เนี่ย นะครับในขณะ เนี่ยวาดรูปหน้าเขาอะนะครับโดยห้ามยกปากกาขึ้นเลย
เกมอะไรเนี่ยวาตานาเบ้ซัง
หมายความว่าเมื่อคุณจดปุ๊บแล้วคุณมองไม่คุณไม่ได้มองกระดาษเลยห้ามมองกระดาษนะครับผมจับได้นะ
อ้าวไปขู่ลูกศิษย์อีก
ผมจับได้ว่าใครมองกระดาษนะ แล้วรูปมันออกมามันจะบอกเลยแล้วมันจะมีรหัสลับอยู่ ในกระดาษนั้นดังนั้น นะครับผมจะไปดูมีเลขท้ายอะไรหรือเปล่า ห้ามจดหนึ่งห้ามมองกระดาษนะครับสองเมื่อจดลงไปแล้วห้ามยก คือคุณต้องลากไปเรื่อยๆนะฮะ ลากปากกาวาดรูปหน้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เน้นความสวยงามนะไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะไปปรับไอ้เรื่องความสวยงามนั้นแต่คุณจะต้องสัมภาษณ์เขานะครับคนหนึ่งมีเวลา3 นาที
ชื่อเกมอะไรครับ
จ้องตาวาดรูป
จุดประสงค์คือ
ให้สัมภาษณ์กันรู้จักทำความรู้จักกัน
นาฬิกาบอกหัวใจเต้นทีเปิดใจให้จองห้องหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมายึกและยักสั่นทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุขอุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หาย
พี่ครับ แกล้งลูกศิษย์นี่สนุกไหมครับ
ดีไม่ได้แก้
ฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ โอ้ นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแค่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพบเธออยู่คอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป
หมดเวลาครับ หมดเวลา
ตอนต่อไปเอาใจช่วยลูกศิษย์แกนนอนรุ่นที่หนึ่งเมื่อพวกเขาต้องแนะนำตัวคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนพวกเขาจะทำได้หรือไม่
หมดเวลานะครับตะกี้คู่ไปเนี่ยให้สัมภาษณ์ผมจะให้คนสัมภาษณ์เนี่ยช่วยแนะนำว่าคน
ที่สำคัญก็คือแค่ได้สัมภาษณ์เขา
ตอนที่น้องเข้ามาในแดนเนี่ย น้องมาเพราะถูกคนชักจูงเข้ามาด้วยจิตวิญญาณของน้องเอง
When I was just a little baby boy, my mama used to tell me these crazy things. She used to tell me my daddy was an evil man. She used to tell me he hated me. But then I got a little bit older and I realized she was the crazy one. There was nothing I could do or say to try to change it, 'cause that's just the way she was.
ようこそ。
日曜日、レッド。
พี่ครับ พี่ครับ รู้จักแกนนอนไหมครับ
รู้จักครับ
สวัสดีครับน้องครับ รู้จักแกนนอนไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ แกนอนก็คือนอนสู้ค่ะ แกนอนไม่ใช่แกนนั่งค่ะ แกนอนก็แปลว่าไม่ได้นั่งค่ะ
แกนนอนคืออะไรครับพี่
แกนนอนก็คือนอนเลย แกนนอนคือหนึ่ง คือแกนที่ไม่ได้อยู่ในแนวตั้ง แต่อยู่ในแนวนอน เมื่อแกนตั้งเจอกับแนวนอนแล้วเนี่ย
ครับผม
สามารถปล่อยแสงได้ ปล่อยแสงอย่างนี้ปิ้ง
แกนนอนหรืออุลตร้าแมนครับพี่
นั่นแหละ
แกนนอนเหรอครับ นึกไม่ออกวะ
พี่รู้จักแกนนอนไหมครับ
เป็นแกนที่นอนอยู่กับพื้น
นี่แหละครับ
พี่ครับ พี่รู้จักแกนนอนไหมครับ ไปตายซะ
แกนนอนคือ
แกนนอนคือ
ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนกับเรา
And I clam up, I just slam shut, I just can't do it. My whole manhood's just been stripped, I've just been ripped, so I must.